สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะไปวัดค่ะ ไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่ง อันนี้ป้าก็เลยถ่ายให้ดูสองข้างทางที่จะเดินทางไปวัดอะค่ะ นี่ อันนี้ โอ้ยวันนี้เขามาตัดต้นยูคาลิปแล้วสวนนี้ สองข้างทางจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ประมาณ โลประมาณ2-3 โลแล้วค่ะ กว่าจะถึงวัด อ๋อ อันนี้เขากำลังตัด ป้าก็เลยให้ดูเขากำลังตัด อันเนี้ยค่ะ ต้นยูคาลิปที่เขาเอาไปทำเสาเข็มกัน ข้างทางก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็มีสวนทุเรียน ป้าถ่ายให้ดู อ่ะ เดี๋ยวเจอกันที่วัดค่ะ ทางเข้าวัดแล้วค่ะ มีพระใหญ่ด้วยค่ะ จ้าป้าก็จะเล่าเรื่องก็มีอยู่ว่าวันนั้นคุณลุงลงบันไดเนี่ยค่ะ บันไดเนี่ยค่ะ ตกลื่นลงมา3-4ขั้น ก้นกระแทกเลย เราก็เลย คุณลุงก็เลยไปซื้อ เขาเรียก เทปกาวค่ะ เทปกาวอย่างนี้ เป็นเหมือนกระดาษ เป็นเหมือนกระดาษทรายเลยค่ะ นี่ป้าจะให้ดู เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคุณลุงก็จะมาเช็ด แล้วก็จะมาทำการตัดแปะ บันไดสูงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกกันลื่นค่ะ เราก็ซื้อมาติดให้ที่วัด แล้วก็วัดนี้ก็ส่วนมากจะมีผู้สูงอายุมาใช้บริการเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราติดไปเลยทุกขั้น ไม่ทราบจะพอไหมก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวคุณลุงก็จะติดอย่างนี้ไปจนเสร็จเลยค่ะ ส่วนด้านนี้คุณลุงก็มาติดไว้เมื่อคราวที่แล้วอะค่ะ อาทิตย์ที่แล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันก็กันได้ กันลื่นได้ระดับหนึ่งค่ะ ดีกว่าเกิดอันตราย นี่ก็บรรยากาศรอบๆวัด ห้องน้ำ อาจารย์ทำไว้สวยงามค่ะ ห้องน้ำห้องท่า ศาลา นี่ก็บรรยากาศรอบๆวัด ห้องน้ำ อาจารย์ทำไว้สวยงามค่ะ ห้องน้ำห้องท่า ศาลา ส่วนนี้ก็วิวทิวทัศน์ด้านหน้าค่ะ สวยไหมคะ มาเที่ยวได้นะคะ ปักหมุดว่าวัดคลองตาอินค่ะ ค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือศาลาสระน้ำของวัด สวยงามมากค่ะ องค์นี้เราเรียกว่าพระพุทธเมตตาพระใหญ่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ทั้งท้องฟ้า แล้วก็เป็นบันไดพญานาคลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย สวยมากเลยค่ะ สระน้ำใหญ่มาก มาเที่ยวแล้วก็มาลอยกระทงกันค่ะ จะถึงวันลอยกระทงแล้วค่ะ นี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่ใครๆก็จะมาขอพร เสร็จแล้วนะคะ รวมทั้งหมดก็ 12 ขั้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ป้ากลับบ้าน อันนี้ทางผ่านป้าก็คือ สวนปาล์มค่ะ นี่ อันนี้ที่เขาทำปาล์มกัน พอผ่านจากสวนปาล์มเสร็จ ก็มาต้นยูคาลิป วันนี้ถ่ายคลิปยาวๆให้ดูหลายอย่างค่ะ อันนี้เขาตัด เตรียมตัดกันแล้ว เอาไปขายค่ะ เป็นพันๆไร่เลย จ้า เลี้ยวขวาเข้าบ้านแล้วค่ะ สวนสุธิดาค่ะ เข้าบ้านแล้วค่ะ ก็จบแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยค่ะ กระดุกกระดุกกระ